เพราะฉะนั้นเนี่ย ecosystem อ่ะคร่าวๆเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมอันเนี้ยก็คือ infrastructure regulatory insight แล้วก็ การ develop player ภายในประเทศ
ค่ะ
หรือ develop ความสามารถของ AI player ในประเทศ ผมคิดว่าการกระจายเนี่ยคงต้องอาศัยการทะลวงจากนโยบายของหลายหน่วยงาน ผมคิดว่าคนที่โชคดีที่สุดก็ again เป็นส่วนของ semiconductor และอิเล็กทรอนิกส์ที่บังเอิญมี national กำลังจะมี national semiconductor strategy ขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็จะมีการทะลวงออกมาจากฝั่งตรงนั้นในการที่จะ regulate ให้เกิด local content ขึ้น
อืม
พอมันมีการทะลวงให้เกิด local content ขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิดฝนตกทั่วฟ้า มันเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่จะขยับเข้าไปสู่ emerging market คือมันกำหนดทิศทางเทคโนโลยีได้ว่าจะไปทางไหน แล้วก็สามารถ
ค่ะ
adapt กระบวนการผลิตของชิ้นส่วนให้ไปสู่ทิศทางนั้น คืออย่างน้อยๆ ตอนนี้ทิศทางมันชัด การ execution กลไกในการขับเคลื่อนก็เกิดขึ้นที่เหลือมันก็แค่ช่วยกันหมุนละ คือจริงๆอ่ะ
อา
roadmap มันควรจะเกิดตั้งแต่ถืออันนี้ถือว่าเราโชคดีนะ คือ roadmap มันควรจะเกิดตั้งแต่ไอ้แก๊ง infrastructure ยังไม่มาด้วยซ้ำไป เพื่อจะไปบอกให้เขามา แต่ somehow ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเข้ามาก่อนที่เราจะมี roadmap ซึ่งก็ถือว่าดีเป็นข่าวดีใช่ไหมเราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร แต่ทีนี้เขามาแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีไอตัว AI roadmap เสียทีที่จะเติมเต็มไอ้ภาพสามเหลี่ยมอันนั้นเนี่ยให้มันเชื่อมเป็นภาพเดียวกัน ในเกมของ AI อ่ะ ในเกม AI คุณนวรัตน์มองมันเป็นสามเหลี่ยมนะ จริงๆเสียดายผม
ค่ะ
draw ไม่ได้มันไม่มีไวท์บอร์ดถ้า draw ได้จะเห็นภาพชัด ในเกมของ
ค่ะ
AI อ่ะจิ๊กซอว์อ่ะ มันประกอบไปด้วย จะให้มัน success เนาะมันประกอบไปด้วยอันดับหนึ่งอ่ะต้องมี infrastructure
ค่ะ
อันดับสองเนี่ย มันก็ต้องมี player
อาค่ะ
ซึ่งเรายังไม่มี
อืม
อันดับสามไอ้สามเหลี่ยมตัวที่สามอ่ะก็คือ regulation
ค่ะ ค่ะ
หรือจริงๆก็จะเรียกว่าอะไร AI Act
ค่ะกฎหมายทางด้านของการควบคุม
ใช่ใช่นะฮะ
ดูแล
กฎหมายในด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีและข้อมูลเนี้ยสำคัญ
อืม
เพราะ AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่
อืม
based on data แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเราไปดูตัวอย่างของ Ecosystem ที่มีครบแล้วอย่างที่ยุโรปเนี่ยเขามี Infrastructure มี Player ที่เราเรียกว่า AI Developer หรือผู้ประกอบการด้าน
อืม
AI และอันที่ 3 ก็คือ AI Act AI Act คืออะไร มันทำหน้าที่ ควบคุมทิศทางการไหลเข้าออกของ Data
อืม
คุณมอง Data เป็นเงินก็ได้นะวันนี้คุณมอง Data เป็นเงินก็ได้ แต่ว่าเงินเนี่ยมันไหลแบบเป็น ไหลเข้าออกระหว่างประเทศแล้วไงมันเป็น global system เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนึกภาพว่าถ้าเราไม่มีกฎหมายควบคุมการไหลเข้าไหลออกของเงิน
อืม
มันก็คงบันเทิงน่าดูใช่ไหมนี่เราพูดถึงรายการ
อืม อาจจะมีการ
Money ใช่ไหมเราก็
ได้
มอง Data เป็นเงินก็ได้ นั่นหมายความว่าเราก็จำเป็นต้องมีกฎหมายควบคุม
อืม
อย่าเรียกว่าควบคุมเลย เรียกว่าบริหารจัดการ ให้มัน make sure ว่าการไหลเข้าไหลออกของ
ค่ะ
Data ไม่ว่าจะเป็น Data ของเราเอง Data ของคนอื่น ซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องมา mix ปนกัน ตรงนี้ มันจะ mix ปนกันยังไงให้มันถูกต้อง แล้วเราก็เราเนี่ยไม่ถูก
ค่ะ
abuse
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือ AI Act เพราะฉะนั้นเนี่ย ecosystem อ่ะคร่าวๆเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมอันนี้ก็คือ infrastructure regulatory insights แล้วก็
อืม
การ develop player ภายในประเทศ
ค่ะ
หรือ develop ความสามารถของ AI player ในประเทศ ณ วันนี้เรายังพูดเรื่อง
ค่ะ
AI literacy อยู่เลยนะฮะ ซึ่ง AI literacy เนี่ยถือเป็นขั้นต่ำมาก
อืม
ๆ เลยนะ
อืม
คือจริงๆผม literacy เนี่ยเราใช้สำหรับ ผู้ดูอ่ะ สมมุติวันนี้เราไปดูกีฬาใช้ analogy อธิบายแล้วกันว่า AI literacy มันคือ สอนให้คนดูดูกีฬาเป็น แต่ถ้าเราต้องการที่จะ
ค่ะ
capitalize infrastructure จริงๆอ่ะเราก็ต้องพัฒนา player ใช่ไหม คือถ้าวันนี้เราพูดถึงplayer
อืม
ของ AI อ่ะ ก็ยังเป็นจุดโบอยู่มาก
อืมก็คือเนี่ยมี
ต้อง
NVIDIA ที่เข้ามาเริ่มนำทางเริ่มนำแสงสว่างเข้ามา
ใช่ ใช่ เขามาเติมในส่วนของ infrastructure ซึ่งสำคัญ
อา ค่ะนั้นตัวที่เป็น AI Act เนี่ยมันถูกดำเนินการโดยภาครัฐของเราเองหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีระบบมีโปรแกรม ที่เข้ามาของภาคเอกชนด้วยค่ะแล้วก็เป็น Tech ยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาช่วยดูแลด้วยค่ะ
คือเราคงไป consult ภาครัฐของต่างชาติจะง่ายกว่า ยกตัวอย่างเช่น
อืม
EU อย่างเงี้ยที่เขามี AI Act ของเขาเนี่ยเราก็สามารถไป
ค่ะ
consult แนวทางการจัดทำ AI Act ได้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะเป็น DE เนาะผมก็ไม่แน่ใจ เอาจริงขนาดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมยังไม่แน่ใจเลยว่าหน่วยงานไหน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐในการที่จะจัดทำ
ค่ะ
AI Act ขึ้นมาโดยสาระสำคัญของ AI Act เนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ได้มีเพื่อ ควบคุม ผมคิดว่า AI Act มันคือสิ่งที่มีเพื่อบริหารจัดการ แล้วก็ make sure ว่าการแชร์ของ resource ต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น infrastructure หรือ data เนี่ย
อืม
การแชร์เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
ทีเนี้ยมันจะแชร์ไปสู่ประชาคมโลกได้อย่างไรโดยที่เราไม่ถูก abuse อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่หลักๆของ
อืม
AI Act นะฮะ แล้ว AI Act ก็อาจจะทำหน้าที่รองก็คือมีส่วนของescalate
อืม
capacity ของ
ค่ะ
การสร้าง player ภายในประเทศ แต่อันนี้ผมว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่ง AI Act มาก จริงๆมันทำได้ถ้าต้องทำจริงๆนะฮะแต่เป็นสิ่งที่เราเองก็ยังแหว่งอยู่มาก
อืม
เอาจริงผมมองเนี่ย ผมมองว่าสร้าง player เนี่ยยากกว่า AI Act ด้วยซ้ำไป คือกฎหมายด้าน AI หรือ AI Act เนี่ยน่าจะง่ายกว่า
อ๋อค่ะแต่ทั้งสามเหลี่ยมเนี่ยที่บอกว่ามันมีอยู่สามเหลี่ยมที่มันจะเป็นเรื่องของเราไปสู่เรื่องของ AI อะ Trend AI ที่มันจะครบสมบูรณ์ได้เนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยทั้ง3ส่วนเนี่ยคุณวิบูลย์คะห่วงโซ่อุตสาหกรรมของเราภายในเนี่ยที่เป็นธุรกิจต่างๆเนี่ยคือเราเนี่ยรองรับได้แค่ไหนอะคือมันจะไปตกที่ห่วงโซ่ไหนบ้างคะคือไปตกอยู่ในธุรกิจไหนบ้างที่เราได้จริงๆอะธุรกิจไทยเราได้จริงๆเนี่ยค่ะในแต่ละห่วงโซ่ตรงเนี้ย
โอ้ เลยก็ห่วงโซ่ของผมอะเนาะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ <laughs> อันดับแรกเลย
อันนี้ได้แน่ๆเพราะเราเป็นฐานผลิตอยู่
ได้แน่ๆคือมีคนถามเยอะมากว่า
เออ
โอ้ย emerging ของ AI เนี่ย มันจะมา disrupt semiconductor หรืออิเล็กทรอนิกส์อะไรไหม ตรงกันข้ามนะ AI เนี่ยคือตลาด
ค่ะ
<laughs> The bigger the better นะฮะ AI เนี่ยคือตลาดของ advanced electronic เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะ
อืม
AI มันขับเคลื่อนด้วยตัวเองไม่ได้ มันจะต้องมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในตัวเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนนะยกตัวอย่างไอ้คอมพิวเตอร์ไอ้ H100 ที่เขาเอามาโชว์วันที่ 4 อ่ะ ข้างในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยห่วงโซ่ที่จะได้รับผลกระทบทางบวก แน่ ๆ ก็คือห่วงโซ่ที่เป็น hardware supply chain ก็คืออิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์นะครับ
ค่ะ
ห่วงโซ่ที่น่าจะได้รับผลกระทบในทางบวกอีกอันหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมดิจิทัลนะฮะแต่อุตสาหกรรมดิจิทัลอาจจะต้องยกระดับตัวเองอีกเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ต้องยกระดับ
ในมุมไหนคะในมุมไหนคุณวิบูลย์คะมันกว้างมากเลยค่ะว่าอุตสาหกรรมดิจิทัลมีทั้งแบบที่เป็น
ในการที่ คือ
consult มีทั้งที่เข้าไปบริการติดตั้งระบบให้ติดตั้งเทคโนโลยีอะไรให้ค่ะ
คืออุตสาหกรรมดิจิทัลในประเทศไทยอ่ะปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้ขายซอฟต์แวร์เฉยๆคือ
ค่ะ
player ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมดิจิทัลอ่ะก็คือเป็นผู้ขายซอฟต์แวร์แต่ว่า
อืม
สิ่งที่ผมพูดคำว่า AI player อะ เราพูดถึง player ในการที่เป็นผู้พัฒนา ผู้พัฒนาตัว AI algorithm ต่างๆนะฮะทีเนี้ยณวันนี้คำว่าพัฒนา AI algorithm เนี่ยมันไม่ใช่แค่เขียนโค้ดละ มันต้องออกแบบอะไรเยอะแยะ
ค่ะ
เราจะไม่ลงเทคนิคตรงนี้ แต่ว่าผมหมายถึงว่า ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าวันนี้เราถามว่าเราอยากเพิ่มศักยภาพของ AI developer ให้มีมากขึ้นประเทศไทยไม่ใช่ไม่มีนะ ก็มีแต่ว่า มันยังน้อยกระจิ๋วหลิวอยู่มากเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าพูดว่าไม่มีเลยเดี๋ยวก็จะพูดมันก็จะ technically มันก็ไม่ใช่ มันมี7-8รายอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติผมให้เต็มที่มี10รายอย่างเงี้ย10รายบอกโอ้โหเยอะหรือเปล่า คุณดูไซส์ของอุตสาหกรรมทั้งหมดแล้วบอกว่าวันนี้เรามี AI developer อยู่ประมาณ10หรือ11ราย มันฟังดูไอ้นี่มากเลยนะ มัน mismatch มากเลย
น้อย
เออ มันตลกมากเลย
ใช่
ในขณะที่ถ้าวันนี้เรา warp ผม ชวนคุณนวรัตน์นั่งเครื่องบิน warp ไปซิลิคอนวัลเลย์เดี๋ยวนี้เลย ณ เวลานี้เลย
ค่ะ
แล้วเราไปนับบริษัท AI ขนาดเล็กขนาดใหญ่ สตาร์ทอัพ โอ้ยผมว่ามีเป็นพัน
อืม
มันต่างกันอะตรงนั้นแหละ เราพูดถึงแง่จำนวนก็พอแล้ว ไม่ต้องพูดถึงในแง่ของคุณภาพด้วยซ้ำไป นะฮะ
อา ค่ะ
เอออย่างที่ผมบอกอะ
ค่ะ
not to mention ว่า ถ้าในแง่คุณภาพของเลเวลของ tech เนี่ย ก็ยังไม่เท่ากันอีก ในขณะที่
อืม
ของเราเนี่ยยังเป็น เรายัง playing catch up อยู่ ก็คือว่าอ่ะเห็นเขาทำ generative AI ทำ Chat GPT เราก็ทำบ้าง อันนี้มันยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะcatch up game อยู่นะฮะ คือเรายังไม่ได้อยู่ในเลเวลที่สามารถที่จะ initiate อะไรสักอย่างของตัวเองได้เลย ผมเคยตั้งคำถามเด็กๆที่เรียน
อืม
programming ในมหาวิทยาลัยเหมือนกันว่า
ค่ะ
เออเนี่ย คุณเห็นแชทบอทใช่ไหม บอกว่าเออเห็นรู้จักแชทบอททุกคนรู้จักแชทบอทก็ถามว่าเออทำเป็นไหมเออณวันนี้ทำเป็นไหมเขาบอกทำเป็น
ค่ะ
ทุกคนทำแชทบอทเป็นหมดเลย คำถามที่สามที่ผมถามเขาก็คือ ย้อนเวลานั่ง time machine ย้อนเวลากลับไป วันที่ไม่มีแชทบอท ทำไมเรานึกไม่ถึงว่า เราควรจะพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมา ทำไมต้องรอให้ฝรั่งมันพัฒนาแชทบอทขึ้นมา
อืม
แล้วถึงจะบอกว่าคนไทยก็ทำได้
อืม
ไอ้ mindset แบบเนี้ยต้องลบทิ้ง
ค่ะ <chuckles>
เออคือถ้าจะไอ้ตัวไอ้สามเหลี่ยมอันที่สามที่อยู่ในแกน AI developer มันต้องไม่มี mindset แบบว่าคนไทยก็ทำได้ ผมละเบื่อคำนี้มากเลย
อืม
คือถ้าตราบใดที่เรายัง playing catch up game อยู่อ่ะ มันไม่มีประโยชน์
ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นัก
อืมค่ะ
เพราะว่า เราทำได้เดี๋ยวเราก็ต้องไปแข่งกับคนที่เขาทำได้และทำได้ก่อนเรา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มาทีหลังก็เหนื่อยกว่าเสมอในเกมธุรกิจ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าเราต้องยกระดับตัวอุตสาหกรรมดิจิทัลของเรา เราก็สร้าง
ค่ะ
AI player ขึ้นมาจริงๆ
อะฮะ
สร้าง AI กลุ่ม AI player ซึ่งมีอยู่ 7-8 ราย 10 รายมันน้อยมากนะฮะ อันนี้คือ
อืมค่ะ
ถ้าทำได้เนี่ย กลับไปที่คำถามคุณนวรัตน์ว่าอุตสาหกรรมไหนหรือห่วงโซ่ไหนที่ได้รับผลกระทบทางบวก นอกจากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็อันดับที่2ผมหวังว่าจะเป็นอุตสาหกรรมดิจิทัลนะฮะ
ค่ะ อุตสาหกรรมดิจิทัล อืม
ส่วนอุตสาหกรรมที่3ผมไม่แน่ใจว่า เป็นทางบวกหรือทางลบก็คืออุตสาหกรรมพลังงานทดแทน
อืมพลังงานสะอาดเนี่ยนะคะ
คือ ใช่เพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
infrastructure ของ AI ต้องการพลังงานเยอะมาก
อืม
ในการที่จะ run ไอ้ computing power ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะเอาแค่พลังงานที่มีอยู่ปัจจุบัน สมมุติว่าไซส์พลังงานที่เรามีอยู่วันนี้มีถ้าพูดเป็นเงินอาจจะมี100บาท มันก็มี user ใช้พลังงาน100บาทอันเนี้ย ไปหมดแล้ว ถ้าเรามี AI infrastructure เข้ามาเพิ่ม มันก็เป็นการแย่งพลังงาน ที่มีอยู่เพราะจริงๆมันก็ต้องสร้างเพิ่มใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าเรามีศักยภาพที่จะสร้างเพิ่มได้แต่
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเพียงพอแล้วก็ทันหรือไม่ อันนี้ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่าง การเจริญเติบโตของเทคโนโลยี AI ภายในประเทศ และ การเจริญเติบโตของพลังงานสีเขียว ยังเป็นสมการที่น่าสนใจ ว่าจะออกไปในทิศทางไหน
อืม
มันไม่ clear cut เหมือนอย่างของโซนอิเล็กทรอนิกส์หรือโซนดิจิทัล
ค่ะ อ๋อเหรอคะเพราะว่าของวันนั้นเราก็เห็นมีเซ็นสัญญาไปนะคะกับ Gulf Energy Development ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ผมไม่แน่ใจว่า
ก็เป็นเจ้าที่ผลิตสุดแล้ว
เนื้อหาในสัญญาเนี่ยมันเป็นพลังงานสีเขียวหรือพลังงานเฉยๆไง
อืมเพราะว่าเขาจากแก๊สธรรมชาติด้วย เขาผลิตส่วนมาจากแก๊ส
ใช่ มันก็ไม่ใช่พลังงานสีเขียวแล้วแต่จริงๆผมคิดว่ามันควรจะเป็นพลังงานสีเขียวเพราะว่า
ค่ะ
แน่นอนอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนคงหนีไม่พ้นไอ้ compliance ท
อืมี่
จะต้อง operate บนสัดส่วน เปอร์เซ็นต์ของพลังงานสีเขียว ซึ่งณวันนี้เรายังไม่ถึงเลเวลนั้นเลเวลของ
อืม
requirement ที่บอกว่าdata center ของคุณหรือว่า output ที่เกิดจาก data center นั้นๆเนี่ยจะต้องมาจากสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของพลังงานสีเขียว X เปอร์เซ็นต์
อืม อืม
วันนี้เรายังทำไม่ได้
แสดงว่าจะมี3ห่วงโซ่นะคะก็คืออิเล็กทรอนิกส์อันเนี้ยเราได้เต็มๆอยู่แล้วเพราะว่าเราผู้ผลิตมาตั้งแต่แบบ หลายสิบปีมาแล้วนะคะเหมือนจะเจอปัญหาน้ำท่วมไปบ้างก็ยังเป็นอยู่อุตสาหกรรมดิจิทัล
แก้ไข อืม
แล้วก็เรื่องของพลังงานสะอาดเพราะอันเนี้ยก็ตลาดหุ้นก็ขึ้นมาหมดเลยเป็นแผงเลยนะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเราแต่ว่าถามนิดนึงค่ะ
อืม
คุณวิบูลย์คะมันฝนตกมันทั่วฟ้าไหมคะมันกระจายไปแบบกระจุกเฉพาะรายใหญ่ๆเท่านั้นหรือว่ามันกระจายลงไประดับกลางระดับเล็กด้วยคะ
ณวันนี้ยังไม่กระจายณวันนี้ยังไม่กระจายเท่าไหร่ และผมก็คิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ถึงจะมีโอกาสที่
ค่ะ
จะกระจาย แล้วก็ ผมคิดว่าการกระจายเนี่ยคงต้องอาศัยการทะลวงจากนโยบาย ของหลายหน่วยงาน ผมคิดว่าคนที่ โชคดีที่สุดก็ again เป็นส่วนของ Semiconductor และอิเล็กทรอนิกส์ที่บังเอิญ มี national กำลังจะมี national semiconductor strategy ขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็จะมีการทะลวงออกมาจากฝั่งตรงนั้นในการที่จะ regulate ให้เกิด local content ขึ้น
อืม
พอมันมีการทะลวงให้เกิด local content ขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิด ฝนตกทั่วฟ้า
ค่ะ
นึกออกไหมครับ
อะฮะ
คืออันเนี้ยก็จะเป็นสมการว่าทำยังไงให้เกิดฝนตกทั่วฟ้าก็คือ มันก็จะต้องมีการทะลวงออกมาจาก ฝั่งนั้นๆ ยกตัวอย่างที่ภาพที่ผมอยากเห็นแล้วก็ได้เห็นก็คือฝั่งของอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ที่มีการทะลวงออกมาว่าควรจะมี local content ตรงนี้ตรงนี้นั่นหมายความว่า ฝั่งการก่อกำเนิดของ AI infrastructure เนี่ยก็จะถูก regulate ให้ใช้ เปอร์เซ็นต์ของ local content
อืม
ไป บางส่วน อันนี้มันก็จะเกิดการกระจายตัว แต่ถ้าเราพูดถึง
อืม
ดิจิทัลบ้าง ผมยังไม่เห็น อะไรที่เป็น strategic framework ออกมาแบบนั้นเท่าไหร่นักนะฮะย
อืมั
งเป็นการพัฒนาแบบ ad hoc อยู่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ ทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่านประธานสภาอุตสาหกรรม ท่านก็กำชับมาว่าให้ผม ช่วยคิด นำเสนอไอ้ตัว strategic framework ในลักษณะที่คล้ายคลึงกันกับ
อืม
semiconductor ว่า
ค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะช่วย ทำให้เกิด framework ในการที่จะ engage local players เข้าไปสู่ local player ของอุตสาหกรรมดิจิทัลเนาะเข้าไปสู่
ค่ะ
emerging market ของ AI อันนี้ นะฮะ
อืมค่ะเพราะตอนนี้
คือฝั่งดิจิทัลยังไม่เห็น
นับนิ้ว
ฮะ
บริษัทที่เข้าข่ายนี่นับนิ้วได้เลยใช่ไหมคะว่าจะมีสักกี่คนที่เป็น ด้านของ Player AI ถ้าในประเทศไทยนะคะ
นับนิ้วอาจจะไม่จำเป็นต้องนับอ่ะคือ
จะไปเพราะน้อยมากเหรอคะ
คิด นับนิ้วนับคิดเลขในใจอย่างคิดในใจอย่างเดียวก็พอคือไม่ต้องยกนิ้วขึ้นมาด้วยมีน้อยมากมีน้อยมาก
เออ อืมค่ะเอ๊ะเราเรียน
อาจจะมี นิดหน่อย
เท่าไรคะเนี่ยเราเรียนถามนี่นะแบบว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยจุดแข็งของเราเนี่ยในเรื่องของการที่เราจะพัฒนาไปสู่ทางด้านของ Advanced Technology ไปจนถึงขั้นของเทคโนโลยี AI เนี่ยจุดที่มันเป็นจุดที่แข็งแรงของเราสุดมันอยู่ในขั้นไหนคะที่ขั้นต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเราอยู่ในขั้นไหนคะ ในแง่ของการผลิตโดยเฉพาะที่บอกว่าเนี่ยเราอะแข็งที่สุดแข็งแรงที่สุดในเรื่องของการ supply chain ของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม
มันเป็นพวก high value หรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือ
ยังไม่เป็นกำลังจะเป็นกำลังจะเป็น ยังไม่เป็นกำลังจะเป็นแต่คือมันเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ขยับเข้าไปสู่
กำลัง
emerging market คือมันกำหนดทิศทางเทคโนโลยีได้ว่าจะไปทางไหน แล้วก็สามารถ
ค่ะ
adapt การกระบวนการผลิตของชิ้นส่วนให้ไปสู่ทิศทางนั้นคือ
อืม
อย่างน้อยๆตอนนี้ทิศทางมันชัด การ execution กลไกในการขับเคลื่อนก็เกิดขึ้นที่เหลือมันก็แค่ช่วยกันหมุนละนะฮะผมคิดว่ามันก็พอจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้าง
ค่ะ อา
แต่ ปัญหาสำคัญคือเราก็ควรจะเอา template อันเดียวกันเนี่ยมาครอบใส่อุตสาหกรรมดิจิทัล
ค่ะ
ให้มันเกิดภาพคล้ายๆกันก็คืออ่ะกำหนดทิศทางณวันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ กลับไปที่คำถามคุณนวรัตน์ว่า จุดแข็งของเรา เรานี่หมายถึงประเทศไทยใช่ไหมก็ผมก็
ใช่ค่ะ ประเทศไทยค่ะ
หมายถึงประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ๆก็คือภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะในเรื่องของการผลิตอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่บอกว่ามันจะเป็นส่วนสำคัญแล้วของ
อืม
supply chain
อืม ใช่
ไปสู่ AI
คือเรามีการกำหนดลงไปแล้วอันนั้นเป็นจุดแข็งเนาะเรามีการกำหนดลงไปแล้วว่าอ่ะเราจะขับเคลื่อนเข้าไปสู่เกมที่เรียกว่าpower
ค่ะ
electronic เพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดว่าการ run AI hardware เนี่ยมันต้องใช้ computing power สูงมากนั่นหมายความว่าทุกๆชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเกม
ค่ะ อืม
AI เนี่ยมันจะต้องมีความสามารถในสิ่งที่เรียกว่า power management
อืม
กิโลวัตต์อาวอะไรพวกนั้นนะ
ค่ะ
ทีเนี้ยนั่นหมายความว่ามันจะต้องถูกออกแบบมาให้มี capacity ในการที่จะ optimize power
ค่ะ
ซึ่งไอ้ฟีเจอร์ต่างๆพวกนี้มันคือทิศทางที่กำหนดลงไปพอมันมีการกำหนดทิศทางอย่างเงี้ยที่เหลือมันก็แค่สนับสนุนเรื่อง
อา ค่ะ
how ว่าทำอย่างไรให้มันเกิดฟีเจอร์พวกนี้ขึ้นพูดง่ายๆก็คือทำอย่างไรให้บรรดาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเกิดฟีเจอร์ของ
อืม
optimizing power ขึ้น เราก็ inject know how เข้าไป
ค่ะ
inject incentive เข้าไปหมายถึงทั้ง การทำงานของสภาอุตสาหกรรมกับภาครัฐเนี่ยเราก็แค่ inject know how incentive การสนับสนุนการยกระดับขีดความสามารถให้มันเกิดฟีเจอร์เรื่อง power optimization ขึ้น พอมันเกิด
ค่ะ
power optimization ขึ้น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องเซมิคอนดักเตอร์ก็จะสามารถเข้าไปอยู่ใน supply chain ของ AI ได้ คือตอนนี้เห็นไหมสมการมันชัด
อืม
มันมาอธิบายมาแล้วมัน
ค่ะ
logic แต่ พอออกจากโซนอิเล็กทรอนิกส์ไปสู่โซนดิจิทัลอ่ะ เรายังไม่สามารถอธิบายอะไรแบบนี้ได้
ค่ะเออจริงๆแล้วมันเป็นเราเป็นแค่ฐานการผลิตของต่างประเทศไหมคะหรือว่ามันก็เป็นของภาคธุรกิจไทยที่เป็นผู้ผลิตที่มันจะเป็น high value เข้าไปสู่เรื่องของการประมวลผลน่ะที่มันเข้าไปอยู่มากกว่าไอ้คอมพิวเตอร์ปกติธรรมดาพอ AI ปุ๊บนี่โอ้โหมันไม่รู้กี่เท่าเลยนะคะที่มันจะมีความการประมวลผลที่มันเร็วขึ้น อันนี้เป็นของต่างชาติผลิตหรือว่าจริงๆเป็นของภาคอุตสาหกรรมไทยที่เราน่าจะได้ประโยชน์ในการผลิตค่ะ
ปัจจุบันยังเป็นต่างชาติผลิตอยู่
อ๋อ โอเค
ปัจจุบันยังเป็นต่างชาติผลิตอยู่ อนาคตเราหวังว่า จะมีการกระจายบางส่วน
ค่ะ
มาที่ไทยบ้าง แต่ยืนยันว่าปัจจุบันยังเป็นต่างชาติผลิตอยู่ ฮะ
อืมอ๋ออย่างนี้ก็ตัด
คือ
ก็ได้ประโยชน์ไปใช่ไหมเราก็คือเป็นฐานการผลิตให้เขา
ใช่ มันยัง early day อยู่มากนะฮะคุณนวรัตน์คือต้องยอมรับความจริงว่า
ค่ะ
เราอะพยายามขยับตัวเนาะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็ยังถ้านับเวลาจริงๆอะมันก็เพิ่งจะเกิดขึ้น แล้วมันก็ยัง
อืม
early day อยู่มากที่จะ กระจายห่วงโซ่การผลิตออกมาให้ไทยอะได้มีโอกาสในเค้กตรงนั้นบ้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้อะไรกับเค้กตรงนั้นเท่าไหร่หรอก
อืม
คือเราก็เป็นแค่พื้นที่อะเหมือนเป็นเจ้าของลานจอดรถอะ
ค่ะ <chuckles> โอเคแล้วก็เก็บค่าพื้นที่ <chuckles>
ใช่เรายังเป็นแค่นั้นอยู่
จะ
แต่เราไม่ได้ต้องการหยุดอยู่แค่นั้นนะ คือมันก็เป็น strategic ที่ logical ว่าเราเริ่มต้นที่นั่นเนี่ย แต่เรามันก็อยู่ที่ execution ของกลยุทธ์ที่จะยกระดับจากการที่เป็นแค่เจ้าของพื้นที่อะไปสู่
ค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมแน่ใจเพราะว่าผมก็เกี่ยวข้องกับหลาย ๆ ทิศทางที่พยายามจะยกระดับจากการที่เป็นแค่เจ้าของพื้นที่ไปสู่การเป็นเขาเรียกว่า strategic partner
อาค่ะคุณวิบูลย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเพราะว่า AWS ก็มาแล้ว Google ก็มาแล้วมันก็ทำให้โครงสร้างพื้นฐานที่สามเหลี่ยมพีระมิดที่คุณวิบูลย์เล่าให้เราฟังเนี่ยมันเริ่มจะเติมเต็มมากขึ้นแล้วคือถ้ามันมีโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันก็สามารถต่อยอดไปได้อีกเล่าโรดแมพให้ฟังนิดไหมคะพอว่าเราเห็นอันนี้มันเริ่มชัดมาแบบนี้แล้วแล้วต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์เขาก็มาตั้งที่ประเทศไทยเองเลยนะเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงโน้ตฮาวให้เนี่ย
อืมใช่
เราควรจะมีโรดแมพของเราเองได้หรือยังคะในการที่เราจะไป ของ AI ได้
ต้องมีเสียทีอะต้องใช้คำว่าต้องมีเสียทีซึ่งปัจจุบันมันไม่มี
ต้องมีเล่าให้ฟังไหมคะ
คือถ้าเรามองกลับไปที่สามเหลี่ยมอันนั้นเนาะคือจริงๆอะ
เออ
roadmap มันควรจะเกิดตั้งแต่ถืออันนี้ถือว่าเราโชคดีนะ คือ roadmap มันควรจะเกิดตั้งแต่ไอ้แก๊ง infrastructure ยังไม่มาด้วยซ้ำไป เพื่อจะไปบอกให้เขามา แต่ somehow ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขามาก่อนที่เราจะมี roadmap ซึ่งก็ถือว่าดีเป็นข่าวดีใช่ไหมเราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร แต่ทีนี้เขามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีไอตัว AI roadmap เสียทีที่จะเติมเต็มไอ้ภาพสามเหลี่ยมอันนั้นเนี่ยให้มันเชื่อมเป็นภาพเดียวกันนะฮะโดยที่จุดประสงค์แน่นอนเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเราจะ capitalize ไอ้ตัวไอ้ foreign business partner ไม่ว่าจะเป็น direct หรือ indirect investment พวกนี้อย่างไร เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยนะ มันก็จะเป็นปรากฏการณ์ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเหมือนอย่างที่คุณนวรัตน์บอกนั่นแหละ มันก็ถึงเวลาต้องมีแล้วอ่ะเราผมก็หวังว่ากระแสข้อดีของการที่การทำ PR แล้วก็จุดกระแสพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เราเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นละว่าตัวกดปุ่มละว่าเฮ้ยต้องมีสิ่งที่เรียกว่าNational
ค่ะ
AI Strategy ขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
นะฮะคือผมเห็นว่ามีหลายหน่วยงานเคยทำแต่ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยแผนพัฒนาแม่บทปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติอะไรเขาเรียกภาษาไทยแบบนั้นนะซึ่งมันไม่ใช่
อืม
strategy ในเชิงธุรกิจ มันเหมือนกับ strategy ในเชิง inclusive ก็คืออ่ะพัฒนาภายในประเทศ ให้เหมือนมุมมองจากภาครัฐเนาะมันเป็นแผนมุมมองจากภาครัฐ
ค่ะ อืม
แต่แผน AI strategy roadmap ที่ผมพูดถึงอ่ะผมหมายถึงการที่จะตั้งธงว่าเราจะไป engage ไอ้แกน infrastructure แกนพัฒนาตัว act ตัว regulations แล้วก็ตัว AI players เพื่อให้เกิดเพื่อหลีกเลี่ยงหรือ minimize การเกิดของฝนตกไม่ทั่วฟ้า เพื่อทำให้ฝนมันกระจายออกไป
อืม ค่ะ
ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้คือเป้าประสงค์ของตัวไอตัว AI roadmap ที่ผมอยากเห็น
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ